หมอเจษฎาอุดมมงคลครับเป็น แพทย์ประสาทแพทย์อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับวันนี้มาจัดงาน World Stroke Day ที่เซ็นทรัลครับ
อาจารย์ว่ารองเท้าเพื่อสุขภาพสำคัญมากไหม
สำคัญมากสำคัญมากเพราะว่า คนแต่ละคนเนี่ย ก็มีความจำเป็นใช้รองเท้าไม่เหมือนกันยิ่งโดยเฉพาะเวลาเจ็บป่วยเนี่ย ก็มีความเฉพาะของแต่ละคนแต่ละโรคแล้วก็หรือบางคนที่มีความพิการหลงเหลือมันก็จะต่างกันไป
คู่นั้นสวยมากก็เลยรู้สึกว่าพอได้มาเห็นของจริงก็ชอบมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบมีความแบบ casual แล้วก็แบบวัยรุ่นก็ใส่ได้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วแบบผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้ค่ะแล้วพอจับครั้งแรกคือมันเบามากก็เลยรู้สึกว่า หนูอาจจะเป็นคนที่เดินเยอะใช่ไหมคะเวลาไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้ใส่ไปมหาลัยก็น่าจะสะดวกขึ้นแล้วก็น่าจะเดินแล้วก็แบบว่าเหนื่อยน้อยลงเพราะมันแบบเบาแล้วก็คล่องแคล่วในการเดินมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวกันอันนี้คือยังไม่ได้ลองสัมผัสความเบาใช่ไหม
ยังเลยค่ะแค่รู้สึกว่าแบบจับขึ้นมาแล้วมันเบามากใช่เพราะบางทีแบบว่าบางแบรนด์อย่างเงี้ยค่ะรองเท้าผ้าใบมันค่อนข้างหนักเลยแล้วเวลาเดินมันก็จะแบบว่าปวดขาแบบว่าขาลากนิดหนึ่งแต่ว่าพอเรารู้สึกว่ารองเท้าเบามันก็จะทำให้การคล่องแคล่วในการเดินมันเยอะขึ้นด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นรองเท้าที่ มันเบาดีเบาและบางสบายอย่างเนี้ยเนี่ยผมเลือกรุ่นนี้ เพราะว่าวัสดุเขาเนี่ยหนังเขาจะนุ่มมากแล้วก็บางเบา
ครับอืม
ก็เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพปกติก็ใส่อยู่แล้วก็ซื้อของต่างประเทศบ้างนะครับแต่นี้ก็ได้มาแบรนด์
ถ้า
ของไทยเรา
แล้วแต่รองเท้าแบรนด์ต่างประเทศสุขภาพต่างรองเท้าสุขภาพต่างประเทศกับของไทยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันต่างกันยังไงจากความรู้สึกก่อนสัมผัสแรก
โอ้ยไม่ต่างนะครับสู้ได้สบายเลยผมว่าของเราดีมากๆเลยดีมาก
ก็เมื่อกี้ก่อนที่เราจะมาถึงตรงเลือกรองเท้าเนี่ยก็ มีการเข้าไปสแกนเท้าก่อนเพื่อตรวจสุขภาพเท้านะคะก็ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยนะคะก็ปรากฏว่าก็มีการตรวจสภาพ อุ้งเท้าแล้วก็กระดูกด้านหลังส้น ผลออกมาก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่มีปัญหาอะไร สุขภาพดี เท้าของมัมนั้นสแกนออกมาแล้ว ถือว่าสุขภาพเท้าดีค่ะ เยี่ยมมากเห็นของจริงแล้วแบบมัน Amazing มันเบามากค่ะ แล้วก็ทรงแบบแฟชั่นด้วยไม่ล้าสมัยไม่เชยนะฮะ อันนี้มัมก็ สามารถเอาไปใช้ใน ประจำวันได้ และเป็นคนที่ชอบรองเท้าสีขาวอยู่แล้วด้วย
ก็จริงๆตอนแรกได้ยินคำว่ารองเท้าเพื่อสุขภาพเนี่ยคิดว่าน่าจะ ดูเป็นรองเท้าแบบใส่แล้วไม่สวยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยดูดีไซน์นะฮะคือสามารถใส่ทำงานได้เลยใส่ไปเที่ยวได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ใส่รองเท้าสุขภาพอะไรเงี้ยคือพอฟังแล้วจะดูว่าแบบดูแบบดูเหมือนคนมีอายุหรือว่าคนที่มีปัญหาทางสุขภาพแต่จริงๆไม่เกี่ยวนะครับคือเราใส่รองเท้าเนี่ยรองเท้าเป็นอะไรที่เราต้องใส่ทุกวันเราต้องใส่เวลาการเดินเราจะไปไหนเราก็ต้องเดินถูกไหมครับ
มันตอบโจทย์นะกับเท้าของเราซึ่งมีปัญหานะคะ เพราะว่า ตอนสาวๆเนี่ยอาจจะใส่ส้นสูงเยอะนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าไม่ค่อยถูกสุขลักษณะเท่าไหร่ แล้วก็เลยเกิดกระดูกเป็นบุนเนียนไปตรวจมาแล้วค่ะนะคะ ไปตรวจเครื่องสแกน 360 องศาปุ๊บก็รู้ว่าขาซ้ายเนี่ยเท้าซ้ายกระดูกมันปูดโปนเยอะกว่าเท้าขวานะคะ เนื่องจากว่าอาร์ชใต้เท้าของข้างซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะแฟลตไม่มีเลย แต่ว่าข้างขวาเนี่ยปกตินะคะ ส่วนกระดูกหลังเท้าก็ตรงดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็พอมาเจอรองเท้าที่ตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือว่าสามารถที่จะหนุนใต้ฝ่าเท้าของเราที่แบนเนี่ยให้เขาโค้งงอขึ้นมานิดหนึ่งการที่เขาโค้งงอขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เราเดินสบายขึ้น
มากันหมดเลยยกพวกกันมา วันนี้เรามา Central World นะคะ ก็ได้ลองปรากฏว่า ดีจริงสมชื่อ อันนี้ นี่นะ ถ้าบุพการีถ้าคุณแม่ยังอยู่นะ โดน จริงๆคู่นี้ถ้าคุณยายยังอยู่ คือเป็นคนที่เมื่อไหร่ไปซื้อรองเท้าเนี่ยจะต้องซื้อรองเท้าตัวเองแล้วก็ซื้อให้แม่ด้วย เลือกไม่ถูก อยากได้แบบ อยากได้หมดอะเอางี้ดีกว่า อยากได้หมด อยากได้หมด เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอน TALON